โอเค สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สบายดีไหมคะ
สวัสดีไหมครับ
วันนี้
วันนี้
ที่บ้าน
ที่บ้าน
ของอาดิน
ของอาดีน
ฝนตก
ฝนตก
หนาวมากเลยครับ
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 หนาวมากเลยคร
โอัเค
บ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เบื่อกันหรือยังได้ยินแต่เสียงเบลเบลไม่ได้พาออกไปเที่ยวไหนเลย ทุกคนมันหนาวฝนก็ตกด้วย เราก็เลยทำการจำศีลอยู่ในบ้านนะทุกคนช่วงหน้าหนาวมันก็จะไม่ได้ออกไปไหน วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆฝนตกนะ ประมาณ 20 นาทีได้ฝนตกนะวันนี้ ก็พาลูกเล่นจ๊ะเอด้วยพาน้องอนา entertain กันหน่อย อยู่บ้านอยู่แต่กับลูกนี่แหละทุกคนไม่ได้ออกไปไหนเบลก็เบื่อเหมือนกันอยากออกไปข้างนอกมาก แต่ว่ามันก็หนาวเนาะสงสารลูกเดี๋ยวไม่สบายมีอีกเวลาเด็กป่วยต้องทุกคนก็คงจะเข้าใจเนาะเวลาเด็กป่วยมามันทรมานแค่ไหนเราเองเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะป่วยแทนเลยเวลาลูกป่วยเนาะ
พูดถึงเรื่องอาการเจ็บป่วยนะทุกคนถ้าป่วยมาก็คืออยู่ที่นี่เราต้อง รักษาตัวเองแล้วก็ดูอาการก่อนกินยาดูก่อนกินนู่นกินนี่ดูก่อนถ้ามันไม่หายก็ค่อยไปหาหมอถ้าสำหรับเราเป็นผู้ใหญ่เราดูแลตัวเองได้เรากินยาเองเราวินิจฉัยโรคเองผัวเบลนี่นะเป็นชนิดแบบวินิจฉัยโรคเองถ้าแบบมีตัวร้อนมาปวดหัวมากินยาดักไว้ก่อนเดี๋ยวมันก็หายเพราะเราเป็นผู้ใหญ่ไงแต่ทีนี้เรามีลูกค่ะนี้เรามีลูกคนแรกก็คือน้องอดินใช่ไหม น้องอดินก็ป่วยเด็กเด็กมันก็จะป่วยบ่อยเนาะมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงวัยอย่างเงี้ยมันก็จะป่วยด้วยยิ่งถ้าลูกป่วยนะทุกคนก็ผัวเบลก็จะ อันดับแรกนางก็จะไปซื้อยามาก่อนไปซื้อยามาให้ลูกกินเช็ดตรงเช็ดตัวอะไรก็ว่าไปลูกยังไม่หายลูกยังไม่หายแล้วคราวนี้ก็จะแบบจุดควันเป็นหมอผีก่อนจุดควันไล่ความไม่ดีออกจากบ้านนู่นนี่นั่นโยนไข่ด้วยมีกรรมวิธีการโยนไข่ขีดรูปไข่ให้เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็โยนไข่ไปเดี๋ยวลูกก็จะหายแบบนี้ไม่ไปหาหมอนะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรไม่ชอบหมอไม่ชอบหมอเลยยิ่งตอนน้องอดินเนี่ยป่วยเป็นไข้ไม่สบายนะทุกคนตัวร้อนตัวร้อนหนักมากกินข้าวนี่อ้วกอ้วกอ้วกออกเลยกินข้าวไม่ได้เลยตัวร้อนจีเลยเช็ดตัวให้แล้วก็หายไปแล้วก็มีไข้กลับมาอีกแล้วกินข้าวเข้าไปนี่ก็อ้วกออกมาเยอะมากกินข้าวไม่ได้เลยนอนซมอย่างเงี้ยผัวเบลนางก็วินิจฉัยเองเลยนางก็บอกว่านางไปดูใน Google นางก็บอกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าให้กินแตงโมแตงโมเดี๋ยวมันไข้มันจะลดนางก็บอกงี้สักพักเห็นแต่งตัวเดินออกไปเบลก็เลยถามว่าจะไปไหนเดี๋ยวนางจะไปซื้อแตงโมกลับมาพร้อมกับแตงโมทุกคนลูกใหญ่มากแล้วก็ตัดให้ลูกกินลูกก็กินใหญ่เลยเห็นไหมลูกกินไม่อ้วกเลยแบบนั้นแบบนี้กินแล้วคราวนี้น้องอดินก็ตัวเย็นขึ้นเอาไอ้แตงโมเนี่ยมันเราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กเนาะตอนที่คุณยายบอกคุณยายก็บอกเสมอว่าเวลาป่วยเวลาไข้ ห้ามกินแตงโมเด็ดขาด เดี๋ยวมันไข้มันจะตีกลับ คุณยายก็บอกแบบนี้ มันจะผิดไข้ เดี๋ยวไข้มันจะสูงขึ้นกว่าเดิม คุณยายก็บอกแบบนี้ เบลก็ได้ยินมาแล้วก็จำมา แล้วก็ไม่ เวลาลูกป่วยก็ไม่ให้ลูกกินแตงโมเลย แล้วผัวก็เป็นแบบไปดู Google มา แล้วเขาก็บอกให้กินแบบนี้แบบนี้ เบลก็ว่าโอ้คนอิหร่านมันอาจจะเป็นดีก็ได้ ก็ให้ลูกกิน แล้วพอลูกกินเข้าไปแล้วก็ตัวก็เย็นเย็นลงใช่ไหมทุกคน พอลูกตัวเย็นลง ตกกลางคืนมาทุกคนลูกเบลไข้หนักกว่าเดิมหนักคือชนิดแบบว่าตัวร้อนจี39 องศาได้หอบหิ้วกันไปหาหมอ เบลว่าถ้า ลูกไม่หายดีหรือเช็ดตัวให้กินยาแล้วลูกกินข้าวไม่ได้ถึงขนาดกินข้าวไม่ได้กินแล้วอ้วกควรจะไปพาไปหาหมอแล้วนะแต่ผัวก็คือไม่พาไปแล้วเวลาจะไปหาหมอก็คือเราก็ต้องรอผัวไปไหนก็ต้องรอไปกับสามีอย่างเงี้ยมันลำบากนะทุกคนมันตัดสินใจเองไม่ได้อยู่ที่เนี่ยแล้วมีครั้งที่น้องอดินป่วยหนักมากๆเป็นลำไส้อักเสบใช่ไหมแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าน้องเป็นลำไส้อักเสบก็คิดว่าเป็นไข้ไม่สบายเบลนี่คิดว่าลูกติดโควิดเบลคิดว่าลูกติดโควิดแต่ว่าป่วยแบบโอ้38 องศา39 องศาเลยนะก็เช็ดตัวแล้วคราวนี้กินยาก็ไม่ไข้ไม่ลดแล้วแบบ เช็ดตัวอย่างเงี้ยลูกก็เวลานอนก็นอนละเมอแบบเนี้ยพอตกเย็นมาลูกก็แบบมีปากอาการปากซีดอย่างเงี้ยเหมือนจะช็อกแล้วแต่ผัวก็ยังอารมณ์ดีอยู่ก็พาลูกไปอาบน้ำแบบโอ้โหไปอาบน้ำเดี๋ยวมันก็ไข้ลดเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นไปอาบน้ำเลยนะคะเรานี่แบบใจอยู่กับหมอแล้วแต่ว่าผัวนี่ก็คือใจเย็นเป็นแบบ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแบบนี้มันไม่ได้ติดโควิดหรอกอย่าพูดไปดุเบลด้วยนะว่าลูกเบลว่าให้ลูกติดโควิดถ้าติดมันก็ต้องติดทั้งบ้านเสียอะไรแบบนี้เบลว่ามันปากซีดแล้วนะพาไปหาหมอเถอะพอเห็นปากลูกซีดเท่านั้นก็พาหอบหิ้วกันไปหาหมอทุกคนพอกันไปหาหมอแล้วก็หมอก็เลยบอกว่าน้องน่ะเป็นโรคกระเพาะเกี่ยวกับลำไส้เนี่ยกินยาเดี๋ยวมันก็หายถ้ามันยังไม่ดีขึ้น7 วันก็คงมาตรวจเลือดนะหมอก็บอกอย่างนี้เนาะหมอเขาก็พูดดีๆนี่แหละพอ7 วันลูกก็หายดี พอหายดีไปปุ๊บหายดีแล้ว3 วันต่อมา7 วันเนี่ยหายดี3 วันต่อมา ไข้มันก็กลับมาตีอีกเพราะว่าหมอบอกแล้วว่ามันอาจจะมี ไวรัสอยู่ในลำไส้อย่างนี้ใช่ไหมพอป่วยอีกรอบเนาะเบลก็เลยเล่าให้แม่ย่าฟังว่า น้องอดินป่วยแบบนี้แบบนี้แบบนี้แม่ย่าก็วินิจฉัยมาเลยทุกคนติดโควิดแน่นอนโควิดโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็พากันไปหาหมอไม่ได้ไปหาหมอคลินิกเดิมนะที่เขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับลำไส้ไปอีกคลินิกหนึ่งที่แม่ย่าแนะนำมาก็ไปก็มีคุณลุงแก่ๆคนหนึ่งเป็นหมอเขาก็นั่งอยู่ข้างในเราก็เข้าไปตรวจแล้วเขาก็ตรวจเหมือนชีพจรของน้องอดินหมอคนนั้นก็คือไม่ได้ตรวจอะไรมากมายเลยทุกคนตรวจแค่ชีพจรอย่างเดียวแล้วก็บอกว่าติดโควิดแน่นอนโควิดโควิดนะบอกงี้เป็นโควิดแน่นอนทุกคนแล้วก็แบบโอ้เราก็แบบโอ้ยลูกเป็นโควิดเลยวะเป็นกระเพาะเสร็จแล้วก็มาเป็นโควิดอีกเราเบลก็คิดแบบนี้เนาะเบลก็ลืมไปเลยว่าหมอบอกให้ไปตรวจเลือดแบบนั้นแบบนี้เบลก็เลย มาบ้านเขาก็เลยสั่งยาแบบยาเป็นเหมือนยาฆ่าเชื้อในปอดอย่างเงี้ย ฉีดยาอะไรไม่รู้ให้น้องอดินเยอะมาก แล้วน้องอดินก็นอนซมแบบนอนแบบไม่ตื่นเลยทุกคนแล้วแบบกินข้าวไม่ได้กินอะไรก็ไม่อยากกินน้ำก็ยังไม่อยากกินกลางวันที่ไปหาหมอคุณลุงแก่ๆคนนั้นมาที่ว่าเป็นโควิดใช่ไหมแล้วพอไปมาก็เอายาให้ลูกกินแล้วก็นอน ลูกก็นอนไปแบบนอนละเมอตัวร้อนเบลก็เช็ดตัวให้มันก็ไม่หายสักทีมันก็แบบโอ้มันก็ตัวร้อนอยู่อย่างนั้นมันไม่หายสักทีหมอเขาก็บอกเลยนะคุณลุงแก่ๆเขาบอกว่าถ้าแบบมีอาการหายใจติดขัดต้องรีบพาไปหาหมอทันทีแล้วตกเย็นมาน้องอดินก็คือหายใจติดขัดฮืดฮาดฮืดฮาดแบบหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนออกซิเจนมันโควิดมันลามไปที่ปอดอะไรเงี้ยเราก็คิดไปเนาะทุกคนว่าไม่ได้แล้วเราต้องพาลูกไปหาหมอแล้วก็ทางนี้ก็จะพาลูกไปหาหมอ ผัวก็เลยถามว่าเราจะไปหาหมอที่ไหนจะไปหาหมอที่ไหนอย่างเงี้ยเบลก็เลยแบบมีคลินิกอยู่ที่เบลชอบไงมันเป็นคลินิกที่มันเปิด24ชั่วโมงเบลชอบหมอตรงนั้นมากเขาแบบแต่ว่ามันแพงเพราะตอนแรกที่ว่าจะไปกันพ่อบ้านนางไม่พาไปเพราะมันแพงนี่แหละก็เสียน้อยเสียมากไงทุกคน จะไปตรงนั้นตอนแรกก็คือจบแล้วเบลก็เลยว่าไปคลินิกนั่นแหละแพงก็จ่ายพูดอย่างนี้เลยก็พากันไปคลินิกนั่นแหละก็ไปถามหมอแล้วเขาก็เลยบอกว่า มันก็ไม่ได้ติดโควิดนะหมอนั่นบอกนะเบลก็นึกถึงหน้าพ่อใหญ่แก่ๆนั่นเลยว่ามึงก็ตรวจชีพจรให้ลูกกูแล้วก็บอกว่าลูกเรานะเป็นโควิดมันก็น่านี่นะ แล้วพอไปหาหมอตึก24ชั่วโมงนะเขาก็เลยตรวจดูแบบ ให้ตรวจวัดค่าออกซิเจนเขาก็เลยบอกว่าวัดค่าออกซิเจนแล้วมันก็ยังโอเคอยู่นะ มันก็ยังไม่มีอะไรแล้วคนที่นี่ก็คือทุกคนเขาถ้าบอกว่าเป็นโควิดนะเขาไม่ตรวจแบบแหย่จมูกเงี้ยไม่ตรวจให้เลยก็คือไม่สั่งยาตัวนี้ให้เลยมันเหมือนไม่ได้มีอาการแบบนั้นก็คือไม่ได้สั่งยาตัวนี้แบบเช็คให้เลยนะเบลก็ถามคุณลุงแก่ๆที่เป็นหมอคนนั้นเลยนะว่าลูกเบลติดโควิดทำไมถึงไม่ตรวจอ่ะที่แบบที่มันแหย่จมูกแล้วที่ตรวจโควิดอ่ะเขาบอกว่าไม่ต้องเด็กมันก็เป็นแบบนี้หมดแหละเขาพูดอย่างนี้เลยนะทุกคนแล้วพอมาหาหมอที่มันเป็นตึก24ชั่วโมงหมอก็บอกว่ามันค่าออกซิเจนมันก็โอเคไข้มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเลยหมอเขาพูดอย่างนี้แล้วหมอคนนั้นเขาก็เลยสงสัยแล้วก็เปิดเขาคนนี้เขาก็เลยเปิดท้องน้องอดินขึ้นดู
น้องร้องไห้นะ
เปิดขึ้นดูแล้วก็จิ้มจิ้มดูมันก็เป็นแข็งๆเนาะท้องน้องอดินอ่ะแล้วเขาก็เลยบอกว่าให้ขึ้นไปชั้น2แล้วก็ไปตรวจเลือดดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นคนอิหร่านนี่ก็คือเขาตรวจเลือดเลยนะทุกคนตรวจเลือดแล้วก็เขาก็จะดูว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ รอผลเลือดประมาณ4ชั่วโมงได้พอ4ชั่วโมงออกมา แล้วผลเลือดก็เลยออกมาว่าน้องอดินเป็นลำไส้อักเสบมีไวรัสอยู่ในลำไส้ เขาก็จะให้กินยาปฏิชีวนะหมอก็สั่งยาปฏิชีวนะแล้วก็ยาโน่นยานี่ให้บำรุงอะไรก็ว่าไปเขาก็เลยบอกว่าให้กินอาหารอ่อนๆนู่นนี่นั่นเหมือนที่เบลเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับกระเพาะอย่างนี้ไง ก็ให้กินอาหารอ่อนๆนะนี่แหละไปหาหมอที่ตึก 24 ชั่วโมงที่ว่ามันแพงๆนั่นน่ะทุกคนมันก็หายเลยไม่ต้องไปแบบโอ้แม่ย่าเบลแนะนำมุกคลินิกนี้ดีแบบโอ้ไปถึงลูกกูเป็นโควิดเลยค่ะถามว่าแหย่จมูกไหมตรวจโควิดไหมไม่เด็กมันเป็นอย่างนี้หมดวินิจฉัยเก่งตรวจไม่ถึง2 นาทีทุกคนไล่เราออกมาแล้วก็คือเอาเงินนั่นแหละแต่ว่าคลินิกผู้ใหญ่แก่ๆนั่นก็คือคนเยอะมากเด็กที่ไปหาหมอนี่เยอะมากทุกคนไม่รู้ว่าไอเด็กคนนั้นน่ะเป็นโควิดจริงหรือเปล่าก็บอกว่าเขาน่ะเป็นโควิดหัวเบลนี่นะเบลบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าให้ไปคลินิกที่ว่าเบลน่ะชอบเปิดมันเปิด24ชั่วโมงนั่นน่ะไปตรงนั้นหมอมันดีเบลก็พูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกนางก็แบบมันไกลจากบ้านเบลมากเลยนะทุกคนมันขับรถไปก็เกือบ40นาทีแล้วรถมันก็ติดมันเป็นถนนกว่าจะข้ามถนนใหญ่ไปได้มันรถติดมากนางก็ขี้เกียจไปรถติดนู่นนี่นั่นนี่แหละมันก็จะเป็นปัญหาแบบโอ้เบลอึดอัดมากเวลาลูกป่วยเนี่ยนางก็จะเอาไปหาหมอตรงนี้ไหมใกล้ๆไหมไอ้ไปหาหมอใกล้ๆบ้านนะโอเคนะเขาบอกว่าให้ไปตรวจเลือดแต่นางก็ไม่เชื่อเขาเห็นไหมไม่ไปตรวจเลือดแล้วเป็นไงลูกเป็นอย่างอื่นแทนก็วินิจฉัยไปเองว่าลูกป่วยธรรมดาเป็นไข้ธรรมดาครั้งนั้นก็คือน้องอดินเป็นหนักมากๆเบลนี่สติแตกไปแล้วลูกป่วยเวลาลูกป่วยไม่สบายเนี่ยเบลว่าเบลจะไปหาหมอที่แบบเบลชอบตรงนั้นมันถึงมันจะแพงแต่ว่าหมอมันก็ดีแต่ผัวก็ มันแพงมันประหยัดเนี่ยมันประหยัดเอาไว้เถอะเงินมึงเอาไว้เผาตัวเองเถอะไม่จงไม่จ่ายอะไรสักอย่างเบลก็พูดอย่างนี้เลยนะนางก็แบบก็เลยพาไปทุกคนถ้าไม่พูดแบบนั้นก็คือไม่พาไปต้องได้กินหัวกันก่อนถึงจะได้พาลูกไปหาหมอ
วินิจฉัยเองซื้อยามากินเองโอ้โหเป็นหมอผีเองทุกคนไม่ชอบหมอหมอมันโกหกหมอมันโกหกมันโกหกอะไรคะเขาจะไปเรียนมาทำไมมันก็หมอมันก็ต้องแบบมันก็อยากได้เงินด้วยหมอเขาเองก็มีจิตใจช่วยเหลือคนอื่นด้วยมันก็ต้องมีผลตอบแทนให้เขาบ้างใช่ไหมทุกคนไม่ใช่ว่าหมอทุกคนมันจะ อยากได้เงินทั้งหมดมันก็จะมีหมอดีไม่ดีเราก็ดูไงว่าคลินิกที่เราไปน่ะมันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงมันดีไหม แล้วเบลเลือกแล้วคลินิกอะที่เบลไปน่ะเบลว่าหมอตรงนี้น่ะมันดีเราเป็นแม่เบลเซนส์แรงนะทุกคนเซนส์แรงเรื่องหมอเห็นไหมตอนที่เบลมีลูกอะเบลไปคลินิกแวบเดียวที่เบลเห็นเลยเบลก็ว่าหมอคนนี้ไม่ดีนะเบลไม่ไปเบลจะไปที่อื่นพอไปเจอที่อื่นมันก็เจอที่ดีกว่ามันเราก็ต้องดูคนด้วยว่าเขาเป็นแบบไหนหมอคนนี้เป็นแบบไหนใช่ไหมล่ะไม่ใช่จะมาวินิจฉัยเองโอ้เด็กมันพูดไม่ได้เราต้องพามันไปหาหมอก่อนล่ะถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เองอะเราแบบกินยากินชาใบมงใบไม้เราก็คือมันได้ เรานอนพักผ่อนให้เพียงพอมันก็หายป่วยได้ไงทุกคนแล้วโลกใบนี้มันจะมีหมอไว้ทำไมถ้าเราไม่ไปหาหมอก็จะมีแต่บอกว่าหมอมันโกหกแบบนั้นแบบนี้มันอยากได้แต่เงินความคิดผัวแบบนี้นะมันประหลาดกว่าคนอื่นนะทุกคนมันไม่เหมือนคนอื่นเลยจริงๆยิ่งช่วงเป็นโควิดเยอะๆคนเป็นโควิดเยอะๆใช่ไหมพี่สาวนี่ก็คือติดโควิดประมาณ3รอบทุกคน ทั้ง3รอบนะไม่เคยไปหาหมอเลย ก็รักษาตัวเองอยู่ในบ้าน ซื้อยามากินเองแบบนั้นแบบนี้ นางก็พูดกับเบลนะว่า ถ้าไปหาหมอก็หมอเขาก็พูดแบบเดิมนั่นแหละแบบนั้นแบบนี้ แต่ถ้าเราซื้อยามากินเองเราอยู่บ้านเรารักษาตัวเองมันก็หายนะทุกคน ที่นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะ ถ้าเราติดโควิดน่ะ
ขอโทษ
เราต้องรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน ถ้าไม่แบบฉุกเฉินจริงๆ เราจะไม่ได้นอนโรงพยาบาลเลยนะทุกคน โรงพยาบาลสนามแบบช่วยเหลือเหมือนที่เมืองไทย ไม่มีเลยนะ ทุกคนไม่มีเลยติดโควิดนิดๆหน่อยๆ เราต้องรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน แล้วบ้านก็คือเป็นห้องสี่เหลี่ยม ถ้าติดก็ติดด้วยกันทั้ง4คนแน่นอน ไม่ได้ไปนอนที่โรงพยาบาลนะ ถ้าแบบไม่แบบหายใจติดขัดจริงๆ เพราะถ้าเราไปนอนโรงพยาบาลก็คือเราต้องแอดมิด เราต้องจ่ายเงินต่างหาก เขาก็เลยไม่ไป คนที่นี่ก็เลยเลือกที่จะ รักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน ไม่ไอ้ที่ตรวจโควิดแย่จมูกเงี้ย ไม่เคยซื้อมาตรวจเลยนะ ทุกคน เบลก็ไม่เคยได้ตรวจเลย เบลเป็นไข้เองนะ เป็นไข้แบบเบลว่าเบลเป็นโควิดแน่นอน เบลไอชนิด แล้วจมูกนี่ก็คือไม่ได้กลิ่นเลย ผัวก็บอกว่าไม่เป็นหรอก เป็นไข้ปกติธรรมดา แล้วพาไปหาหมอนะ หมอเขาก็วัดค่าออกซิเจน เขาก็เลยบอกว่า โอเคนะ ไม่ได้ติดโควิดนะ แบบนั้นแบบนี้ ตอนนั้นเบลก็ท้องอยู่ด้วย เขาก็ไม่อยากพูดให้เราตกใจ แล้วก็ไอ้ที่ตรวจแหย่จมูกตรวจโควิดน่ะ ก็ไม่ได้ตรวจนะทุกคน ก็คือเขาก็บอกว่าไม่มีโควิดหรอก เขาบอกงี้ วัดแค่ค่าออกซิเจนแค่นั้นก็พอ ไม่ได้ตรวจอะไรเลย นั่นแหละ ไม่ได้ตรวจก็คือไม่ติดทุกคนที่นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ซื้อยามากินรักษาเอง รักษาตามอาการ กินซุปด้วย กินแบบนู้นแบบนี้ด้วย มันก็คือดีขึ้น สุดท้ายก็คือดีขึ้นทุกคน ตอนนี้ก็คือเบลก็ป่วยอยู่ประมาณ 4-5 วันนะ ก็อาการของเบลก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นนะทุกคน มันก็ยังมีปวดแบบบิดๆอยู่นะ แบบมีท้องเสียแบบท้องเสียแบบเข้าห้องน้ำบ่อยอย่างเงี้ย มันก็ยังอาการยังไม่ปกติ ก็อยากไปหาหมอ ผัวก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น กินยาเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ไปหาหมอเขาก็บอกให้กินยาแล้วก็พักผ่อนเหมือนเดิม แล้วจะไปหาทำไม นางก็พูดกับเบลอย่างนี้ เบลก็เลยจุกไปเลยทุกคน แล้วก็ไม่พูดอะไร แล้วก็แบบ เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวมันก็หายดีหรอกมั้ง เออไม่พูดอะไรเลยทุกคน
ป้อนน้อง
บางทีก็น้อยใจนะเว้ย เราก็อยากไปหาหมอให้หมอเขาดูอาการว่ามันเป็นอะไร มันติดเชื้อหรือเปล่า มันน่าจะติดเชื้อแหละในท้องเบลเนี่ย เพราะว่ามันไม่หายดีทุกคน มันประมาณ 4-5 วันแล้วมันไม่หายเลย กินยา ได้กินแค่ยาน้ำธาตุน้ำขาวอ่ะ มันเป็นเหมือนยาที่ลดกรดนะ กินอยู่แค่นั้น แล้วมันก็ยังเจ็บท้องบิดๆ ก็อยากไปหาหมอผัวก็บอกไม่พาไปสักทีนี่แหละทุกคนก็รักษาไป
ป้อนน้อง
รักษาตัวเองไปตามอาการ เบลก็จะกินอาหารอ่อนๆ เดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นนะเนาะ เขาก็บอกไม่ให้เราไปหาหมอ ก็ไม่รู้จะทำยังไง ถ้าอยู่เมืองไทยเราก็คงจะแบบ ไปแล้วแหละ เราก็คงไปหาหมอตรงดิ่งไปหาหมอแล้วแหละ แต่ว่าที่นี่เราไปไหนมาไหนเองไม่ได้ ทุกอย่างก็ต้องรอผัว บางทีมันก็โหดร้ายกับเราเกินไป แต่ก็
ยอมรับสภาพตัวเองนะ เพราะว่าเราอดทนอยู่เพื่อลูกอะเนาะ จะไปไหนมาไหนก็มันก็คงลำบากนะทุกคน แต่เบลก็อดทนนะ เดี๋ยวมันก็หายดีแหละทุกคนไม่เป็นไรหรอก พระเจ้าอวยพรเราอยู่แน่นอน วันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เบลก็ขอลาเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ